สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนค่ำๆตอนเย็นๆนะคะอากาศกำลังจะโพล้เพล้นะคะจะถึงห้าโมงเย็นแล้วนะคะ แม่ควานพามาดูบรรยากาศของน้องช้างกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ น้องช้างทุกเชือกกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ น้องดอกแก้วนะคะดอกแก้วชูงวงหน่อย
จ้าสวย
ค่ะ
มันจะโจ้
<laughs> ดอกแก้ววันวิสา วิสา ผู้สาวเสียงดีนะคะขาเลาะต่อมาด้วยน้องมงคลกับแม่ทองกวาวของเรานะคะน้องมงคลกับแม่ทองกวาวของเรา
บ๊ายบาย
ค่ะเดินดีๆนะลูกนะเดินทางปลอดภัยนะลูกระยะทางจากวังทะลุมา บ้านบัวก็ประมาณสี่กิโลนะคะไปกลับก็แปดกิโลนะคะ น้องขวัญปุ๊กกี้แม่สร้อยนะคะ สีดอออมสินนะคะคู่หูดูโอของแม่ทองกวาวในเรื่องการชูดบาสนะคะ สีดอออมสินสูงใหญ่ทีเดียวนะคะ น้องช้างกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะวันนี้ได้กลับบ้านเร็ว เร็วกว่าทุกวันนะคะเนื่องจากว่าแม่สมพิษของเราแม่ เอฟ ซี ตัวเป้งของ เรานะคะได้เหมาอาหารน้องช้างเลยได้กลับบ้านเร็วนะคะขอให้แม่สมพิษมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะเอื้อเฟื้อน้องช้างทุกวันเลยนะคะ เอื้อเฟื้อน้องช้างทุกวันเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศของน้องช้างกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ต่อมาด้วยเด็กชายพร้อมทรัพย์ รีบไปนอนนะลูกนะ วันนี้สีหน้าเหมือนคนง่วงนอนเลยนะคะง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอนมากผิดปกตินะคะ ไพลินนะคะน้องไพลิน น้องช้างทุกเชือกเดินทางอย่างเร่งรีบนะคะเดินอย่างเร่งรีบเพื่อให้ถึงบ้านอย่างเร็วนะคะยายบัวลอยยายบัวลอยถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะคะน้องเมตตาพิเศษกับเขามีเก้าอี้นะคะน้องน้องเมตตามีเก้าอี้ แม่แม่อะไรนะนี่ แม่บัวทองแม่บัวทองนะคะ คุณยายบัวทองนะคะ ขอให้น้องช้างทุกเชือกเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะเดินดีๆนะลูกนะ เราตามไปดูน้องมงคลกันเลยค่ะน้องมงคล จะถึงบ้านอย่างปลอดภัยไหมคะตามไปดูน้องมงคลกันเลย ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะตอนนี้เด็กชายมงคลสารงามก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดินทางมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยเดินทางมาจากวังทะลุ ไปกับแปดกิโลนะคะจากบ้านบัวไปวังทะลุนะคะ เด็กชายมงคลของเราก็เตรียมตัวจะเข้านอนแล้วนะคะเลยมาบอกลาแม่แม่ เอฟ ซี เข้านอนนะคะ มาบอกลาแม่แม่ เอฟ ซี เข้านอนขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านฝันหลับฝันดีนะคะเด็กชายมงคลสารงามมาบอกฝันดีแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ครับก่อนครับก่อนครับ ครับช่วยๆจะกระโดดไปไหนครับช่วยๆก่อนครับ รักผมเอ็นดูผมด้วยนะครับแม่แม่ครับนี่ รักผมเอ็นดูผมด้วยนะครับแม่แม่ครับนี่ดูท่าสวัสดีนะคะ น้องมงคลของเราไปวังทะลุนะคะวันนี้ไปวังทะลุได้กิน อาหารอร่อยๆที่แม่แม่ เอฟ ซี ป้อนนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ โครงการเข้าโรงเรียนของน้องมงคลใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะคะแม่แม่ค่ะยังขาดคะแนนอีก เก้าพันสี่ เก้าพันห้าร้อย สี่สิบ คะแนนค่ะ เดี๋ยวถ้าวันหยุดแม่แม่ควานจะทำการไลฟ์สด สมทบทุน หาคะแนนให้น้องมงคลอีกนะคะยังขาดคะแนนอีก เก้าพัน กว่านะคะ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเฮ้ เฮ้ เรื่องติดต่อคุณครูเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ควานจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าเราได้ครูที่ไหนอย่างไรนะคะ มีความสามารถในการฝึกน้องช้างยังไงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ มาอัปเดตให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ วันนี้น้องมงคลมาบอกฝันดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะขอแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนอนหลับฝันดีฝันถึงถึงด้วยนะคะเด็กชายมงคลสารงาม ครับก่อนครับก่อนครับ ตุ้ยหนุ่ยเชียวดูแก้มครับ ครับ ครับก่อน ครับ เสียงเคี้ยว เสียงเคี้ยวกล้วยนะคะทำไมดังก๊อบ อร่อยไหมลูก รักผมเอ็นดูผมด้วยนะครับเด็กชายมงคลสารงามเดี๋ยวเกี้ยวกาดเดี๋ยวเกี้ยวกาดบ๊ายบาย เอ๊ะ เสียงเคี้ยว ไม่ดังยังเลยลูก ครับ ได้กินกล้วยหวานๆก็ถูกใจเขานักเลยนะคะได้กินกล้วยหวานๆนะคะกล้วยนะคะกล้วย ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วนะคะน้องมงคลมาบอกฝันดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ครับก่อนครับ ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะรวยเป็นพันล้านหมื่นหมื่นล้านนะคะ หมอขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเอ็นดูผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับก่อนสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนครับนี่เก่งมากๆเลยลูกเก่งมากๆเลย สวัสดีนะคะ